เงามรณะ บ้านไร้เสียงสยองขวัญ
ความมืดมิดของค่ำคืนที่ไร้ดวงดาวกลืนกินผืนป่าจนแทบไม่เหลือเค้าแสง รถยนต์ เอส ยู วี คันหรูจอดนิ่งอยู่บนถนนลูกรังที่ทรุดโทรม เสียงฝนปรอยปรอยกระทบผืนโลหะบนหลังคาเป็นจังหวะเนิบนาบ สองข้างทางมีเพียงเงาตะคุ่มของหมู่ไม้ใหญ่ที่ทอดยาวอย่างไร้ที่สิ้นสุด บรรยากาศรอบกายเต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่าอึดอัด ปั้นกวาดสายตาไปบนหน้าจอโทรศัพท์ที่ไร้สัญญาณใดๆ ปั้นถอนหายใจอย่างหงุดหงิดพลางเลื่อนนิ้วบนหน้าจอที่ว่างเปล่า
เฮ้ย โถ่ย สัญญาณหายไปไหนหมดวันเนี่ย นี่เรา หลงมาไกลขนาดนี้ได้ไงเนี่ยเหมย ก็แก บอกให้มาทางนี้นี่
เหมย ดวงตาคู่สวยจับจ้องออกไปนอกบานหน้าต่าง ริมฝีปากเม้มเข้าหากันด้วยความกังวล
ก็แอปมันบอกทางมาแบบนี้ไงปั้น ใครจะไปคิดว่ามันจะพาเข้ามาในป่าลึกขนาดนี้ ฉันก็บอกแล้วว่าทางมันดูไม่น่าไว้ใจเลยตั้งแต่แรก
เฮ้ยแล้วทีนี้เอาไงอ่ะ จะถอยกลับก็มืดแล้วถอยไม่ไหวหรอกนะ
ทันใดนั้นเองกระแสไฟฟ้าที่ไม่ควรอุบัติก็พลันไหลผ่านเครื่องรับวิทยุภายในรถ เสียงซาบพร่าเล็ดลอดออกมาคลอเคลียกับความเงียบงัน ก่อนที่ถ้อยคำกระซิบแผ่วเบาก็ลอยละลองขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว เสียงจากความมืดดังออกมาจากวิทยุอย่างชัดเจน
ตรงไป ตรงไป ตรงไปข้างหน้า อีกไม่ไกล
ปั้นหันขวับไปยังต้นกำเนิดเสียงนั้น ดวงตาฉายแววประหลาดใจและชวนสงสัย
เฮ้ย นั่นเสียงอะไรวะน่ะ วิทยุพังหรือเปล่าวะเนี่ย
เหมย ร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกสาปดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดหวั่น
ปั้น นายได้ยินเหมือนฉันใช่ไหม มันไม่ใช่เสียงวิทยุปกติ
ถ้อยคำกระซิบนั้นหวนกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมราวกับต้องการตอกย้ำความหมายให้ลึกลงไปในจิตใต้สำนึก เสียงจากวิทยุดังขึ้นอีกครั้งอย่างชัดเจน
ตรงไป ตรงไป อีกไม่ไกล เจ้าจะพบกับสิ่งที่เจ้าตามหา สมบัติ รอคอยเจ้าอยู่เบื้องหน้า
ปั้น ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยกยิ้มมุมปากอย่างเยาะเย้ยตัวเอง
สมบัติอย่างนั้นเหรอ <laughs> เรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย แต่ก็น่าลองว่ะ ไหนๆเราก็หลงมาขนาดนี้แล้ว หรือแก ว่าไงเหมย
เหมย ความลังเลฉายชัดบนใบหน้าเสียงที่เปล่งออกมาจึงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน
แต่ปั้น ฉันรู้สึกไม่ดีเลยนะ เหมือนมีบางอย่างกำลังหลอกล่อเราอยู่
อืมหลอกอะไรแล้ว ก็แค่ คลื่นวิทยุแปลกๆอะ ถ้ามีสมบัติจริงก็ดีไปดิ รวยเละเลยนะเว้ย <laughs> อ่าไปฮะ
เครื่องยนต์คำรามปั้นออกรถไปตามเส้นทางลูกรังที่จมดิ่งในความมืดมิด ไฟหน้ารถสาดส่องไปเบื้องหน้าเผยให้เห็นโครงสร้างอันเก่าแก่ของบ้านไม้หลังใหญ่ที่ยืนตระหง่านอยู่กลางป่า ประตูรั้วเก่าๆอ้าออกกว้างราวกับกำลังเชื้อเชิญให้ใครบางคนย่างกรายเข้าไป
นี่ไง บ้านหลังนี้แหละ โอ้โห โคตรเก่าเลยว่ะ สงสัยน่าจะอยู่เป็นร้อยปี สมบัติคงเพียบอะ
เหมย สายตาจับจ้องไปยังบ้านหลังนั้นด้วยความหวาดกลัวที่มิอาจปกปิด
ปั้น ฉันรู้สึกมีบางอย่างไม่ถูกต้องเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ มันเหมือนมีชีวิต และกำลังจ้องมองเราอยู่
แกก็คิดมากไปได้อะ ลงไปดูกันดีกว่านะ ถ้าไม่มีอะไรเราจะได้กลับอะ
ร่างของปั้นและเหมยก้าวลงจากรถ เสียงฝนหยุดตกแล้วความเงียบที่ปกคลุมรอบกายยิ่งทวีความวังเวง มีเพียงเสียงลมที่พัดพาใบไม้แห้งให้เคลื่อนไหวเบาๆประตูไม้เก่าๆของบ้านค่อยๆเปิดอ้าออกอย่างช้าๆเมื่อทั้งคู่ย่างกรายเข้าไปใกล้ เสียงเอี๊ยดอาร์ดดังไปทั่วบริเวณนั้น เหมย เสียงที่เคยมั่นคงตอนนี้สั่นเครือจนจับใจความแทบไม่ได้
ปั้น นายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม ประตู มันเปิดเองอีกแล้ว
ลมพัดมั้งเหมย เข้าไปข้างในกันดีกว่านะ คืนได้ยืนอยู่ข้างนอกเดี๋ยวก็เป็นหวัดกันพอดี
ทั้งคู่ก้าวเท้าเข้าไปในความมืดมิดของตัวบ้าน ภายในเต็มไปด้วยฝุ่นผงที่เกาะจับหนา เฟอร์นิเจอร์เก่าๆถูกคลุมด้วยผ้าขาวโพลนเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตดังไปทั่วทุกมุมห้อง ไฟฉายในมือปั้นสาดส่องไปทั่วห้องโถงกว้าง
โอ้โห ข้างในนี่มันของจริงเลยนี่ว่า ดูสิโบราณจัดเลยอะถ้ามีสมบัติซ่อนอยู่จริงก็รวยเละ
เหมย สองแขนโอบกอดตัวเองแน่นขนอ่อนลุกสู้ไปทั้งกาย
ฉันรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเราตลอดเวลาเลยอะปั้น เรากลับกันเถอะนะ ก่อนที่เราจะถลำลึกไปมากกว่านี้
ใจเย็นนะไอ้แกมันก็คิดมากไปเองเหมย ฉันว่าเราขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่านะ ส่วนใหญ่แล้วสมบัติมันจะซ่อนอยู่ชั้นบนไม่ใช่หรือไงอ่ะ
ปั้นเดินนำขึ้นบันไดไม้เก่าๆเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตตามทุกย่างก้าว เหมยก้าวตามอย่างระมัดระวังด้วยความหวาดหวั่น
ปั้น ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างน่ะ เหมือนเสียงกระซิบเบาๆ
เฮ้ย แกหูฝาดแล้วมั้งเหมย เสียงลมพัดต่างหากอะหรือไม่อะนะก็เป็นเสียงหนูอะ
ทั้งคู่ก้าวมาถึงโถงทางเดินชั้นสองที่จมดิ่งในเงามืด มีประตูหลายบานเรียงราย ปั้นเปิดประตูบานหนึ่งเข้าไปในห้องนอนที่ยังมีเตียงไม้เก่าๆตั้งอยู่ ปั้น ไฟฉายส่องไปที่เตียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูสิ เตียงยังอยู่เลยอ่ะ ไหนขอดูสิ โอ้โห มีอะไรซ่อนอยู่ใต้เตียงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs>
เหมย ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงประตูมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง
ปั้น ฉันไม่ชอบเลย ฉันเห็น ฉันเห็นเงา ตรงมุมห้องนั้น มันยืนอยู่
ไหนวะ เฮ้ย แกตาบอดแล้วเหมย ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ แม่ เปิดหน้ามากเราเพื่อนเรา
ไม่จริงนะ ไม่ใช่ลม ฉันขนลุกไปหมดแล้ว กลับกันเถอะปั้น ฉันขอร้อง
ทันใดนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมาจากชั้นล่าง คล้ายเสียงข้าวของหล่นหรือเสียงเท้าลากช้าๆ
เฮ้ย อะไรวะนั่นอ่ะ นั่นนั่นเสียงอะไร เฮ้ย เหมย แกเป็นอะไรของแก
เหมยกรีดร้องสุดเสียงเมื่อเห็นเงาดำทะมึนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นด้านหลังปั้นอย่างรวดเร็ว ปั้นหันไปตามที่เหมยมองก่อนจะเบิกตากว้างเมื่อเห็นเงาร่างลางๆยืนอยู่ตรงประตูห้องไม่ใช่เงาของเหมยแต่เป็นเงาที่สูงใหญ่และบิดเบี้ยวผิดรูป
เฮ้ย
เงาดำ เสียงกระซิบแหบพร่าที่เปลี่ยนเป็นเสียงคนแก่
พวกเจ้า ไม่ควรมาที่นี่ <laughs>
ไฟฉายในมือปั้นเริ่มกระพริบถี่ๆก่อนจะดับมืดสนิทเสียงกรีดร้องของเหมยดังสนั่นแต่ก็ถูกกลืนหายไปในความมืดที่ปกคลุม
เฮ้ย ฮะ อะไรกันวะเนี่ย เหมย เหมยให้ตายสิ แกอยู่ไหนแล้ววะเหมย เวรเอ้ย
ปั้นพยายามคลำทางในความมืดมิดหัวใจเต้นรัวเสียงกระซิบยังคงดังวนเวียนในหู
พวกเจ้า ไม่ควรมาที่นี่
ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆคล้ายคนกำลังวิ่งหนีดังมาจากชั้นล่าง และเสียงกรีดร้องแหลมสูงของเหมยที่ดังแว่วมาอีกครั้งแต่คราวนี้ไกลออกไปแล้ว
เออ เหมย กลับมานะเหมย แกอย่าทิ้งฉันไป กลับมานะเว้ย
ปั้นตัดสินใจวิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต เขาทะยานลงมาสองเท้ากระทบไม้เก่าผุพังจนเกิดเสียงดังลั่นเอียดอาร์ตไปทั่วทั้งบ้านก้องกังวานไปในความมืดมิดที่ไร้สิ้นสุด ร่างกายเซถลาพลัดตกลงมาหลายขั้นจนความเจ็บปวดแล่นแปลบไปทั่วทั้งตัว เส้นเอ็นปวดร้าวกล้ามเนื้อเกร็งกระตุก
เยอะ เออเออ เฮ้ย โอ้ย
แต่ความกลัวที่ก่อกุมหัวใจและภาพเงาดำทะมึนที่ติดตาทำให้เขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว สองมือควานหาทางในความมืดมิดที่เข้าปกคลุม ราวกับถูกพันธนาการไว้แสงจันทร์เลือนรางที่สาดส่องเข้ามาจากหน้าต่างเพียงน้อยนิดแทบไม่ช่วยอะไร เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบของอากาศที่เริ่มกัดกินผิวหนัง และกลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นคาวเลือดจางๆที่ลอยมาตามลม เขามุ่งตรงไปยังประตูหน้าบ้านที่ตอนนี้ปิดสนิทราวกับไม่เคยเปิดออก ราวกับประตูบานนี้ไม่เคยต้อนรับใคร และไม่เคยเปิดทางให้ใครออกไปไฟหน้ารถ เอส ยู วี ที่จอดอยู่ด้านนอกดับมืดสนิททิ้งให้เขาจมอยู่ในความมืดมิดอันไร้ทางออกนี้เพียงลำพัง ปันพยายามกระชากประตูที่ล็อกแน่น เสียงหอบหายใจดังถี่รัวด้วยความตื่นตระหนก
เออ ไอ้ เปิดสิวะ เปิดสิวะ เออ
เสียงหัวเราะแหบพร่าดังมาจากทุกทิศทาง เหมือนมีหลายเสียงผสมปนเปกันอยู่ เสียงหนึ่งเป็นเสียงเด็กอีกเสียงเป็นเสียงคนแก่อีกเสียงเป็นเสียงผู้หญิง
เฮ้ย พวกแก พวกแกต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ปล่อยฉันไปเถอะนะ
ทันใดนั้นเองก็มีมือเย็นเฉียบและแข็งทื่อแตะลงบนไหล่ของปั้นอย่างแผ่วเบา ปั้นตัวแข็งทื่อเขาไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง
เฮ้ย
เงามืด เสียงแหบพร่าที่เปลี่ยนเป็นเสียงของเหมย
บ้าน กลับมาหาฉันสิ ที่นี่ คือบ้านของเรา เราจะอยู่ด้วยกัน กับสมบัติของเรา
ปั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่งเมื่อได้ยินเสียงนั้น มันคือเสียงของเหมยแต่เป็นเหมยที่บิดเบี้ยวและไร้วิญญาณ เขารู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังเขา ไม่ใช่เหมยคนเดิมที่เขารู้จักอีกต่อไปแล้ว
เฮ้ย ไม่ ไม่จริง แกไม่ใช่เหมย แกไม่ใช่เหมยคนเดิมแล้ว
แสงจันทร์สลัวสลัวสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างบานหนึ่ง เผยให้เห็นเงาตะคุ่มที่ยืนอยู่ด้านหลังปั้น มันสูงกว่าปกติแขนขาบิดเบี้ยวและดวงตาสีแดงก่ำเรืองรองในความมืด
เฮ้ย
พร้อมกับมีรอยยิ้มบิดเบี้ยวที่น่าสะพรึงกลัว เงามืดเสียงก้องกังวานและเต็มไปด้วยความน่ากลัว
เจ้าเลือกที่จะตามหา บัดนี้พวกเจ้าก็ได้พบแล้ว สมบัติที่แท้จริง นั่นก็คือวิญญาณของพวกเจ้ายังไงล่ะ ไม่นะ อย่าเข้ามานะเว้ยอย่านะ
เสียงกรีดร้องของปั้นดังขึ้นเพียงชั่วครู่ ก่อนที่เสียงทุกอย่างจะเงียบหายไปในความมืดมิด บ้านร้างกลางป่ากลับมาเงียบงันอีกครั้ง ประตูหน้าบ้านปิดสนิทราวกับไม่เคยมีใครย่างกรายเข้ามา บ้านร้างที่ดูสงบเงียบกลางป่าลึกในยามเช้าตรู่ แต่มีหมอกจางๆปกคลุมรอบๆเหมือนซ่อนบางสิ่งไว้รถ เอส ยู วี ยังคงจอดอยู่หน้าบ้านมีเพียงใบไม้แห้งปลิวว่อนไปรอบๆราวกับเวลาหยุดนิ่ง ไม่มีใครพบเห็นปั้นและเหมยอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น รถ เอส ยู วี ของพวกเขายังคงจอดอยู่หน้าบ้านหลังเก่า เรื่องราวของบ้านร้างแห่งนี้ยังคงถูกเล่าขานแต่คราวนี้ตำนานนั้นได้รวมเอาเรื่องราวของสมบัติที่สาบสูญและวิญญาณของผู้ที่หลงไหลในมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งและบางทีพวกเขาก็อาจจะยังคงอยู่ที่นั่นเป็นส่วนหนึ่งของเงามืดที่เฝ้ารอคอยเหยื่อรายต่อไปตลอดไป
คลิปนี้ เพื่อนๆชอบกันไหมครับ หากว่าชอบ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดถูกใจ และกดติดตามช่องน้องมอสไว้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสืบต่อไป ใครอยากฟังอะไร หรืออยากรับชมเรื่องอะไรต่อไป คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ทางเราจะตั้งใจทำและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ